สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณภาหวังทวีวงศ์นะคะ นักศึกษา ที เอ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำการ Simulation Express นะคะ ชิ้นส่วนที่จะมานำเสนอนะคะ ก็คือกุญแจค่ะ อันดับแรกนะคะ เราไปที่ Tool นะคะ Express Product ค่ะ แล้วก็ Simulation Express นะคะ อ่าแล้วเราก็จะไปที่ Next ค่ะ แล้วก็ Next อีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลือก มันจะเลือกให้อยู่แล้วค่ะว่า Feature นะคะ แล้วก็จะไป Add a Feature ค่ะ แล้วก็จะไปกดที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ กดถูกต้องค่ะ อ่า แล้วก็จะไปที่โหลดนะคะ แล้วก็ไป Add a Force ค่ะ ตรงนี้นะคะ กดไปที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ใส่แรงนะคะ คือ หนึ่งพัน ค่ะ เราจะให้แรงเป็น หนึ่งพัน ก่อนนะคะ ก็กดถูกต้องค่ะ แล้วก็จะไปที่ Material นะคะ อันนี้เราจะเป็นเลือกวัสดุค่ะ ก็ไปที่ Choose Material นะคะ เราจะเป็น Wood นะคะ ก็ไปเป็น Balsa ค่ะ อันนี้นะคะจะมีค่า property นะคะ คือ elastic modulus นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าสองสามสอง เมกะปาสคาลนะคะ ค่าอัตราส่วนปัวซองนะคะ ศูนย์จุดสองเก้า ค่ะ ค่า shear modulus นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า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 หนึ่งศูนย์ห้า เมกะปาสคาลค่ะ Mass density นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ Yield strength นะคะ สิบเก้าจุดเก้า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 เจ็ดสอง เมกะปาสคาลค่ะ นี้แล้วก็กด apply นะคะ แล้วก็ close ค่ะ แล้วก็จะมาทำการ run นะคะ run simulation ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของมันนะคะ แล้วก็จะ stop ก่อนนะคะ ก็จะมาดู yes continue นะคะ ก็จะมาดูค่า safety factor นะคะ คือ สามจุดแปดแปด นะคะ คือค่าของมันค่ะ เราจะกำหนดให้มันนะคะ คือ สาม ค่ะ ซึ่งมันค่าที่มันคิดออกมาได้นะคะ มันจะเกินค่าที่เรากำหนดค่ะ แล้วก็จะมาทำการเปลี่ยนวัสดุก่อนนะคะ อ่า แล้วก็จะมาดูว่าการเปลี่ยนวัสดุเนี่ยจะทำให้ค่ามันลดลงไหม Change นะคะ Change material ค่ะ เป็น เราจะเปลี่ยนเป็น alloy แล้วกันนะคะ alloy นะคะ แล้วก็จะให้เป็น สองศูนย์หนึ่งแปด alloy ค่ะ ค่า property ของมันนะคะ elastic modulus นะคะ เจ็ดหมื่นสี่พัน เมกะปาสคาลค่ะ อัตราส่วนปัวซองนะคะ ศูนย์จุดสามสาม ค่ะ shear modulus นะคะ สองหมื่นเจ็ดพัน เมกะปาสคาลค่ะ mass density นะคะ สองพันแปดร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ tensile strength นะคะ สี่ร้อยยี่สิบจุดห้าศูนย์เจ็ด เมกะปาสคาลค่ะ yield strength นะคะ สามร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์สี่ เมกะปาสคาลค่ะ แล้วก็ apply นะคะ แล้วก็ close ค่ะ อ่า ก็จะมา ลองเปลี่ยนแรงนะคะ ไปที่ดับเบิลคลิกตรงนี้นะคะ ก็จะมาเปลี่ยนเป็น สองหมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็กดถูกต้องค่ะ อ่าแล้วก็จะมาทำการ run กันดูนะคะ run simulation ค่ะ อ่าแล้วก็จะมาดูค่ะค่าค่า safety factor ที่ได้นะคะ คือ สองจุดสี่ นะคะ ซึ่งเราจะกำหนดเป็น สาม เหมือนเดิมนะคะ ค่าที่ได้ออกมาก็จะไม่เกินค่าที่เรากำหนดนะคะอ่าแล้วก็จะมาโชว์กันนะคะ จุดสีจุดสีแดงนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ชิ้นส่วนได้รับความเสียหายมากที่สุดนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ